สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็วันนี้ได้กลับมารีวิวอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่ลูกค้านะครับซื้อชุดเครื่องเสียงนะชุดนี้เป็นชุดเครื่องเสียงชุดแข่งนะครับดอกตัวแข่งนะครับ horn ตัวแข่งนะครับผมตู้ตัวแข่งนะครับผมก็ตอนนี้ลูกค้าซื้อไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับที่ลงคลิปไปนะครับชลบุรีนะครับที่เราเดินทางมาจัดส่งกันครั้งนั้นนะครั้งนี้ลูกค้าได้โทรมาสั่งจอหนังนะครับเพิ่มเติมนะก็ประมาณนี้เลยก็จะมีโครงจอนะครับเป็นทัชนะฮะ นะครับเป็นจอแล้วก็เป็นระบบไฟนะครับเดินไฟที่ธงชาตินะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนกลางคืนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องฉายนะครับตัวนี้เป็น Epson นะครับ นี่เป็น Epson 1เครื่องนะครับไมค์แกะกล่องนะครับผมแล้วก็ตัวเล่นก็คือเดี๋ยวนี้เครื่องอ่านไฟล์จะไม่ค่อยมีแล้วก็เลยให้เป็นโน้ตบุ๊กมานะครับโน้ตบุ๊กนะครับ1เครื่องแล้วก็พร้อมหนังตัวอย่างเล่นๆนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าฉายในบ้านก่อนนะครับผมถ้าจะไปรับงานนะครับต้องแจ้งก่อนต้องแจ้งลิขสิทธิ์ต้องแจ้งทุกอย่างนะครับผมอันนี้ นี่ฟังที่ในบ้านนะครับก็เลยยังไม่ต้องแจ้งแล้วก็หนังก็จะอาจจะต้องฉายเก่าๆนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะชุดเครื่องเสียงก็แสนกว่าบาทนะครับมีอะไรบ้างก็ตามที่ลูกค้าดูเป็นชุดแข่งนะครับก็จะมี power base นะครับ 5,000 นะครับขับ 21 นิ้วนะครับข้างละ2นะครับ 1,600 นะครับขับฮอน850 ตัวแข่งนะครับข้างละปากนะครับแล้วก็ 1,200 นะครับขับแหลมนะครับข้างละ 6 ดอกนะครับ แล้วก็ mix นะครับ เดี๋ยวชุดนี้นะครับจะมีจัดไปที่โคราชอีก1ชุดนะครับเดี๋ยวมานามติดตามชมนะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับเครื่องปรุงคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่ว่าแตกต่างตรงที่จะมีกลางเพิ่มนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะในงบแสนกว่าบาทนะครับผมคอร์สปั่นนะเบสฮอนแหลมนะครับไมลอยปลั๊กไฟ mix นะครับผมอันนี้ชุดแรกที่จบไปนะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ ตู้ก็จะเป็น 21 นิ้วตัวแข่งนะครับไว้5ดอก SA นะครับผมอันนี้ปกติลูกค้าจะตั้งรวมกันนะถ้าเป็นเครื่องไฟถ้าเป็นหนังก็แยกนะครับอันนี้จะเป็นตู้กระแทกข้าง STOM นะครับ STOM เกือบทั้งระบบนะ นี่ครับ STOM 21 นิ้วนะใส่ดอก SA ตัวแข่งนะของเราที่มาส่งงานกันนะถ้าใครเป็น FC ก็เห็นนะฮะแหลมฮอนนะครับวันนี้ลูกค้าก็ได้ จัดโครงหนังจอหนังนะครับผมก็จะมีผ้านะครับสวยๆโครงจอนะครับนี่ครับ โครงเราจะไม่ใหญ่มากนะครับก็ตามงบลูกค้านะครับโครงจอก็อยู่ประมาณขนาด ประมาณ18เซนนะครับเป็นถัก18เซนเป็นเหล็กเกลี่ยมนะครับผมหรือใครจะเหล็กกลมก็ได้นะครับงบมันก็จะแพงขึ้นไปนะครับผม นี่ครับมงคลภาพยนตร์นะครับน้องชุมเห็ดนะครับผมก็จะมีระบบไฟ นะครับเป็นหลอดนีออนนะครับที่หัวธงนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ไฟนีออนส่องป้ายนะครับจะเป็นกล่องนะครับ นี่ครับไฟนีออนส่องป้ายนะครับอันนี้ลูกค้าก็มัดไว้ก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้เครื่องเสียงข้างละ2เซตนะครับจอนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดว่ามันงบประมาณเท่าไหร่ถ้าใครอยาก ได้จอหนังนะครับ จอหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เครื่องเสียงจอหนังนะครับจัดแต่ว่าจอหนังเนี่ยต้องขออภัยนะต้องรอคิวนิดนึงนะครับ อาจจะยังไม่ได้สต็อกไว้นะครับเพราะว่านานๆลูกค้าจะสั่งนี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมชุดเครื่องเสียงนะครับ21นิ้วนะ 4x4 นะครับเบสไว้5นะครับตัวแข่งแล้วก็ฮอนตัวแข่งแหลมแบบนี้ก็ ชุดเครื่องปรุงแบบนี้นะครับ 160,000 บาทนะครับที่เรามาจัดส่งลูกค้าไปนะครับรอบที่แล้วนะครับผมแล้วรอบนี้ลูกค้าก็เพิ่มจอเพิ่มเครื่องฉายเดี๋ยวผมจะแจ้งก่อนครับโครงจอนะครับขนาดกว้าง6เมตรนะครับความสูง5เมตร20นะครับ เฉพาะโครง กับผ้านะครับอยู่ 30,000 บาทนะครับเฉพาะโครงกับผ้าอยู่ 30,000 บาทนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับโปรเจคเตอร์นะครับผมก็แล้วแต่งบลูกค้านะครับ10,000 กว่าบาทก็มี 20,000 กว่าบาทก็มีแล้วแต่งบลูกค้านะครับถ้างบลูกค้าเยอะก็ได้ดีไปนะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับอีก 5,000 นะครับหรือใครมีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็โน้ตบุ๊กมาให้ผมแต่แนะนำให้มีช่อง HDMI ด้วยนะครับเพื่อจะได้เข้านะครับผมจอกับเครื่องฉายก็ประมาณ 55,000 นะครับผม 55,000 ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วใครเพิ่มเติมโน้ตบุ๊กหรือใครจะเพิ่มเติมอะไรก็ตามงบลูกค้าเลยนะครับหรือใครอยากจะได้จอถูกกว่านี้ก็จะเป็น4เมตรแต่จะไม่เป็นทัชนะครับเดี๋ยวเราจะไขนะครับเป็นวินขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ก็ลูกน้องกำลังไล่มัดอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้จอ เครื่องฉายนะครับผมก็จะมารีวิวให้แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีวันที่1นะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ สมุทรสาครนะครับอีกเจ้าหนึ่งครับใช้เครื่องเสียงเรานะครับแต่ตู้ลูกค้าตีเองแล้วก็สั่งจอมานะครับคล้ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะ นี่นะครับว่าเครื่องเสียง ชุดหนึ่งแล้วแต่งบเลยนะครับบางคนบอกว่ามี100,000นะครับ มี 150,000มี 200,000นะครับเราก็จัดให้ได้ตามงบนะครับผมอันนี้ลูก ไอ้น้ำฝั่งนี้เร็วฝั่งเบนซ์เร็วหน่อย เบนซ์เร็วหน่อย นี่ครับกำลังหมุนนะก็เราจะมีลอกวินนะฮะแล้วก็มีสลิงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหมุนขึ้นไปนะแล้วก็จะมีลอกอยู่ข้างบนนะฮะ ประมาณนี้เลยอันนี้จอก็กว้าง6เมตรนะครับสูงประมาณ3เมตร40นะครับในจอ16:9นะครับผมนี่เดี๋ยวกลางคืนก็มาได้มาชมแสงสีเสียงกันนะครับได้มาชมสีกันเดี๋ยวผมให้ฟังเพลงก่อนนะครับกับการประกอบจอไปเรื่อยๆครับ ก็เดี๋ยวมืดๆเราก็มาชมกันว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็ดึงจอข้างแล้วก็จะตึงเลยนะครับผมก็เดี๋ยวตอนกลางคืนก็มาชมแสงเสียงกันสีว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะฉายหนังเบาๆนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมก็ใครอยากได้จอนะครับเนี่ยครับพร้อมผ้านะครับพร้อมโครงแบบนี้นะครับ30,000 บาทถ้าใครจะหาเครื่องฉายเองนะครับหรือจะให้ผมหาก็ได้นะครับเครื่องฉายก็ต้องโทรมาคุยกันว่ามีงบเท่าไหร่นะครับแล้วได้ตัวไหนนะครับนี่ขาตั้งด้วยนะครับขาตั้งสูง1.20 เมตรนะครับเอาไว้ตั้งเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับผมก็ อยากได้ตัวไหนก็แจ้งมาเลยนะครับงบเท่าไหร่ก็คือจอหลักๆนะคือ 30,000 นะครับถ้าจะเอาใหญ่กว่านี้นะครับก็คือหมายถึงเหล็กนะครับจะเป็นเหล็กกลมนะครับ 35,000 นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเหล็กแป๊บเหลี่ยม1นิ้วนะครับ 30,000 บาทถ้าเป็นเหล็กกลมจะเป็นนิ้ว2นะครับจะใหญ่กว่านี้นะครับก็จะเป็น 35,000 นะครับจอเท่านี้เลยนะครับแต่ว่าจะแข็งแรงมาตรฐานกว่านี้อีกนะครับแต่ตัวนี้ก็มาตรฐานแล้วนะครับแต่จะมีดีกว่านี้อีกนะครับผมแล้วแต่ลูกค้านะครับ นี่ครับ 30,000 เดี๋ยวก็จะมีจอ 30,000 อีกจอหนึ่งนะครับเดี๋ยวส่ง สมุทรสงครามนะครับเดี๋ยวมารอชมนะครับแถวๆอัมพวานะครับผมอันนี้เครื่องฉายลูกค้ามีแล้วเครื่องนั้นนะแต่อันนี้ลูกค้าจัดของเราหมดเลยนะครับ นี่ครับทางโน้ตบุ๊กเดี๋ยวมาชมแสงสีเสียงกันนะครับอยากได้แบบไหนก็ว่ากันไปงบเท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้นะครับนี่นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวตัดไปดูตอนกลางคืนแล้วกันว่าแสงเป็นยังไงนะครับผม ครับวันนี้ก็ส่งของจอหนังลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะชุดนี้ก็ลูกค้าได้ซื้อเครื่องเสียงเราไปแล้วนะครับผมเหมือนกันนะผมแต่ก็ว่าสั่งจอเพิ่มนะชุดนี้เป็นจอ กว้าง6เมตรนะครับสูงประมาณ ความเสาสูงประมาณ5เมตรนะครับแต่จอมันจะอยู่ประมาณ3.50 เมตรคูณ6เมตรนะครับ นี่ครับ 30,000 กว่าบาทครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้อัพเหล็ก จะใหญ่กว่านะครับเหล็กจะใหญ่กว่านะครับผม ก็งบก็แล้วแต่ลูกค้านะครับมีจอไม่มีจอ ไม่มีอะไรนะครับเหล็กตอกนะครับยึด4มุมนะครับต่อเสานะครับเชือกนะครับผมธงชาตินะครับครบแบบนี้แล้วก็ชื่อ นี่ครับอันนี้ธีรพัฒน์ภาพยนตร์นะครับสมุทรสาครอัมพวานะครับตัวนี้สมุทรสงครามนะครับอัมพวา เดี๋ยวพาไปดูว่าลูกค้าได้ซื้อเครื่องเสียงเราไปบ้างนะครับนี้ลูกค้าก็สั่งมาตัวนี้ เหล็กเหลี่ยมนะครับ มันมีเหล็กเหลี่ยมเหล็กกลมนะครับราคามันไม่เท่ากันนะครับก็อยู่คร่าวๆประมาณเริ่มต้น 3,000 นะ 3,000 ก็ได้โครงจอนะครับอุปกรณ์ตอกทั้งหมดนะครับผม ขาปรับนะครับผม ผ้าจอนะครับธงชาติแล้วก็ป้ายนะครับยังไม่รวมชุดไฟชุดอะไรนะครับอันนี้เราก็มาส่งลูกค้าเราอีก1ชุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องเสียงนะครับที่เปิดอยู่ในบ้านวันนี้ลูกค้าให้แค่ตั้งเฉยๆนะครับคงยังไม่ได้ฉายอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยสำหรับหลังจากไปส่งชลบุรีมาแล้วนะครับผม ก็ถ้าเอาแบบมาตรฐานกว่านี้นิดนึงก็จะเป็นเหล็กกลมนะ 35,000 นะครับผม นี่เลยนะครับเหล็กทัด 30,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเสียงลูกค้านะครับที่ใช้ระบบเสียง STOM นะครับเราขึ้นชื่อป้ายไว้เลยนะครับว่า STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ นี่ครับเครื่องเสียงของเราทั้งหมดนะนี่ครับ 1,200 วัตต์นะฮะตัวนี้ 1,200 วัตต์ชัดไหมเนี่ย เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวปิดก่อน ไฟมันแรงนะครับช่วงเย็น ว่าลูกค้ามีอะไรบ้าง มา นี่ชุดคอร์สปันนี่ครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม 2,400 2 ตัวนะครับตัวนี้ไม่บิดนะครับเพราะลูกค้าลากลำโพงเยอะนะครับแล้วก็ 1,600 นะครับ 1,200 นะครับ ชุดคอร์สปั่นนะครับชุดปีชุดใหม่นะครับจะเป็น STOM หมดนะครับ STOM หมดคอร์สปั่นก็ปั่นแหลมปั่นกลางปั่นเบสนะครับอันนี้ลูกค้ามีตู้เสียงกลาง มีตู้เสียงแหลมอันนี้ตู้เสียงกลางนี่คือลูกค้าตีเองหมดเลยนะครับสำหรับงานตู้นะแล้วก็ตู้เบสนะ16 ดอกนะครับ2 4 6 8 10 12 14 16อันนี้15 นิ้วนะฮะ16 ดอกอันนี้ลูกค้าตีเองนะครับลูกค้าชอบตีเองก็ ตีเองเลยนะครับตามนี้นะครับผมก็ ใช้เครื่องเสียงเราเดี๋ยวก็ไปตั้งนะครับตู้ข้างละ4นะครับกลางแหลมนะครับผมก็ แยกกันอยู่นะวันนี้เรามาส่งไม่ได้ตั้งอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับงานโครงจอแล้วก็ชุดเครื่องเสียงเครื่องปรุงต่างๆนะครับเราก็จัดได้ทั้งหมดแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับอันนี้เราให้ดูว่าอันนี้งานลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ เรามาดูแลและบริการชุดนี้ก็มีคลิปส่งไปแล้วนะครับ นี่พี่เพิ่มนะครับแล้วก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับดูแล้ว นะครับเอาฟังเพลงครับ มาดูงานโครงจอกันครับ ระบบจอเราก็ใช้วินนะวินหมุนนะฮะ นี่วินหมุนนะเราตอนนี้เรากำลังทดบอกลูกค้าว่าตั้งยังไงนะครับมัดจอแบบไหนนะครับ อันนี้เราก็กำลังขึ้นนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ กางจอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ความสูงนะครับ ทั้งเสานะประมาณ5เมตร20นะครับแต่ผ้าจอนะครับประมาณ4เมตรนะครับ6คูณ4เมตรนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับสำหรับจอนี้นะครับผมก็สนใจก็สั่งได้แต่งานจอก็ช้านิดนึงนะครับวันนี้ช่าง กันทำกันไม่ทันนะครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ 30,000 บาทนะครับเริ่มต้น6เมตรนะครับผม 30,000 บาทเริ่มต้น6เมตรนะครับผมก็ อยากได้เหล็กขนาดไหนก็อยู่ที่งบประมาณนะครับถ้า 30,000 ก็ได้เริ่มต้นแบบนี้นะครับอุปกรณ์ครบนะครับ นี่ครับยกเว้นค้อนตอกนะครับผมสมอเชือกนะครับ สายรัดนะครับต่างๆนะครับครบเลยนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับบันไดลิงขึ้นไปร้อยจอ ร้อยข้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานจอสำหรับงานที่แล้วไม่ได้ฉายงานนี้ก็ไม่น่าจะได้ฉายเดี๋ยวผมมีท้ายคลิปให้ดูนะครับว่าผมเคยฉายอยู่นะครับ อาจจะเป็นคลิปเล็กๆนะครับให้ดูว่าแสงเป็นยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากดูจอนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเสียงท้ายคลิปนะครับอย่างคลิปชลบุรีก็อุบัติเหตุนิดหนึ่งนะฝนฟ้าไม่อำนวยก็เลยไม่ได้ฉายแล้วเราก็รีบกลับด้วยก็ตั้งจอลูกค้าแบบนี้แล้วเราก็กลับนะครับผมก็เดี๋ยวดูท้ายคลิปแล้วกันที่ผมลอง ที่บ้านอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมว่าแสงเป็นแบบไหนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับก็ แดดเริ่มลงแล้วนะครับเราก็เริ่มฉายนะตัวนี้เป็น X05 นะครับX06 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ X06 ตอนนี้ X05 ไม่มีแล้ว นี่ครับฉายขนาดจอ6เมตรนะครับผม อันนี้ก็แค่ทดสอบนะครับ ทดสอบเสียงทดสอบแสง นะครับผมประมาณนี้สำหรับเครื่องนะครับจอนะครับผ้าจอนะครับแล้วระบบแสงสีเสียงเดี๋ยว วันจริงเดี๋ยวตั้งให้ดูเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมารีวิวว่านี่ประมาณนี้เลยนะครับผม เครื่องก็แล้วแต่ลูกค้านะครับมือหนึ่งมือสองนะครับเราจัดให้ได้นะครับอันนี้จะเป็น Epson เลยนะครับ Epson ก็จะมาตรฐานหน่อยนะครับผมแล้วก็ จริงๆมันต้องมีเครื่องอ่านไฟล์อีกนะครับถ้าจะเล่นมืออาชีพจริงๆแต่ถ้าเล่นแบบ ฟังก่อนอะไรก่อนก็ใช้โน้ตบุ๊กเปิดได้นะครับใช้โน้ตบุ๊กเปิด YouTube เปิดอะไรได้ปกตินะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวแสง เสียงเดี๋ยวมาตามชมกันวันนี้ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมว่าการตั้งจอนะครับจอคุณภาพแบบไหนนะครับเครื่องฉายอันนี้ไมค์แกะกล่องนะครับเครื่องฉาย Epson X05 นะครับถ้าลูกค้าหาเครื่องฉายเองได้ก็สั่งจะจอก็ได้นะครับผมหรือจะไปพร้อมโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมประมาณนี้